สวดมนต์อย่างไงดี สวดมนต์บทไหนดี สวดบทไหนแล้วดีขึ้น สวดบทไหนแล้วชีวิตดีขึ้น ก็มักที่จะมีคำถามมาตลอด ว่าพระอาจารย์เราสวดมนต์บทไหนดี บทไหนดีที่สุด บทไหนสวดแล้วดี ก็จะมีคำถามอย่างนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีว่าเออเดี๋ยวปีใหม่เราจะได้สวดมนต์กัน ทุกคนทุกท่านก็อยากที่จะสวดเพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตเพื่อที่จะให้ชีวิตดีขึ้นได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องมีหนึ่งบท ซึ่งเป็นบทที่ดีเป็นบทที่สวดแล้วดี สวดแล้วชีวิตดีขึ้น จะเป็นบทอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน บทสวดมนต์ทั้งหลายเหล่นะครับทุกท่านทุกคน ดีหมดทุกบท แต่ของทุกอย่างอ่ะของในโลกทุกอย่างที่ว่าดีทั้งหมดมันก็จะต้องมีหนึ่ง ที่จะต้องดีกว่าใคร พิเศษกว่าใคร ก็ไม่ต่างอะไรกับบทสวดมนต์ที่พวกเราทุกคนทุกท่านสวดกันเป็นประจำมันก็จะต้องมีที่หนึ่งก็คือบทที่หนึ่งที่เป็นที่หนึ่งของ ในบทสวดมนต์ทั้งหลายเลย เพราะฉะนั้นหลายคนหลายท่านปรารถนาบอกอยากจะสวดมนต์เพื่ออยากที่จะเออให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยากให้ทุกสิ่งอย่างในชีวิตมันดีขึ้นบ้าง สวดแล้วมันเป็นสิริมงคลกับตัวเราบ้างสวดแล้วชีวิตดีขึ้นชีวิตเปลี่ยนไป มันก็ย่อมที่จะมีนะครับมันก็ย่อมที่จะมีแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้และนำมาสวดได้ อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นมนต์บทนั้นคงจะเป็นบทอื่นไปไม่ได้ บทสวดนั้นเขาเรียกชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คือบทพระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงเป็นประถมเทศนาหรือเป็นบทแรก นะครับที่เป็นพระสูตรแรกที่พระองค์ทรงสาธยาย และเกิดความอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างมากมาย ทำไมถึงบอกว่าเกิดสิ่งอัศจรรย์เพราะบทบทนี้ เรารู้ว่าพระธรรมเนี่ยมีทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์และ แปดหมื่นสี่พัน นั้นบรรจุอยู่ในบทสวดเหล่านี้ทั้งนั้น อยู่ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วทั้งสิ้น มันจึงเป็นเรื่องที่ดีมันจึงเป็นบทที่เป็นที่หนึ่ง บทสวดมนต์ที่เป็นที่หนึ่งนะครับ หรือเป็นประธาน ที่จะสามารถสวดแล้วทำให้เราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นแน่นอน สวดให้เป็นประจำ ถ้าอยากจะสวดมนต์เพื่อจะพลิกชีวิตอยากจะให้ชีวิตเปลี่ยนก็แนะนำบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดให้เป็นประจำสวดให้เป็นนิจ แล้วเราจะพิชิตสุขได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นอย่ารอให้อะไรมันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติสิ่งไหนเราพอทำได้เรารีบทำการสวดมนต์ก็จึงเป็นเหตุสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องคำนึงถึง จำเป็นจะต้องนึกถึง นะครับไม่ใช่สวดสปิสปะไป การสวดมนต์ถ้าเราไม่รู้ความหมายของแต่ละบทสวดเราไม่รู้ความหมายในการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า แล้วเราก็จะสวดไปเพื่ออะไรก็เท่ากับว่าเราท่องบนไปเพียงเท่านั้น เพราะการรู้ความหมายในการสวดจึงเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับว่าสวดมนต์ปีนี้อยากจะให้ชีวิตดีขึ้นอย่าลืมบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ยิ่งสวดเยอะยิ่งดี เพราะทุกอย่างที่มีในพระธรรมก็คืออยู่ในบทนี้ นั่นเอง รวมทุกคำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อยู่ในบทนี้เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านทุกคนเอาไว้ปีใหม่นี้สวดมนต์มีโอกาสได้สวดอย่าลืมบทธรรมจักรวัตนสูตรบทสวดพลิกชีวิต แล้วคุณโยมจะรู้ว่ามันดีอย่างไร ก็ขอความสุขความโชคดีจงมีกับทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร